สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ทั่วไปในเดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะ อธิษฐานไปพร้อมๆกันเลยนะ เดี๋ยวอาจารย์จะเลือก ไพ่เศียร108ให้ทั้งหมด 5 ใบนะคะ ถ้าเจอเหตุอะไรที่ น่ากลัวหรือว่าอาจารย์อยากรู้เพิ่มก็จะเปิดไพ่ให้นะคะ แต่ถ้าไม่มีอะไรมันดีอยู่แล้วนะ อาจารย์ก็จะไม่เปิดเพิ่มให้นะคะ อันนี้อาจารย์อธิษฐานให้แล้วนะ อีก3ใบ คลิปนี้ไม่ได้ถ่าย ข้างนอกที่หลังบ้านเลยเพราะว่า ฝนตกมั่ง ร้อนมั่งอะไรอย่างเงี้ยถ่ายไม่ไหว ต้องเข้ามาถ่ายข้างในเหมือนเดิม เดี๋ยวไว้อาจารย์จะทำคลิปที่ เกี่ยวกับต้นไม้ให้นะคะ มีคนถามเข้ามาต้นไม้แบบว่าเกี่ยวกับ เสริมดวงเสริมอะไรพวกนี้นะคะ พวกไม้มงคลอะไรเงี้ย อะไรที่เหมาะกับดวงเราแต่ละราศีเนาะ เดี๋ยวเราจะไว้ทำให้ ไพ่เศียรทั้ง5ของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ คุณได้เศียรพระพรหมนะ ได้เศียรพระพรหมจะสถิตอยู่กับคุณเลยภายใน1เดือนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเศียรพระพรหมขึ้นมาเนี่ยหนึ่งสิ่งที่คุณควรจะทำนะคะ ของชาวลัคนาราศีธนูเนาะ ให้พยายามถือศีลเหมือนเดิมเลย คุณจะต้องถือศีลนะคะ ช่วง1เดือนพฤศจิกาเนี่ยนะ อาจจะเกิดแบบว่า สมมติว่าเราเป็นคนที่ มีคนรู้จักเยอะ มีคนนับหน้าถือตาเยอะ มีคนแบบว่ารักเคารพเราเยอะ แต่ในช่วงเดือนพฤศจิกาเนี้ย ชาวธนูอย่าคาดหวังอะไรนะคะนะ อย่าคาดหวังอะไร อาจจะมีคนนินทาเรา หรือคนให้ร้าย หรือคนไม่ชอบเรา หรือบางคนหายไปจากเราก็มีนะคะ หรือบางคนถอยห่างออกไปจากเราก็มี อย่างเคยคุยกันทุกวัน อาจจะกลายเป็นว่าหายไปอาทิตย์หนึ่งโผล่มา2วัน3วันก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นในเกณฑ์ชะตาในเดือนนี้คุณอย่าไปคิดมากเรื่องเพื่อนฝูงเรื่องอะไรเด็ดขาดเลยนะคะ ให้อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆ ถ้ามันเกิดแบบนั้นขึ้น คุณก็แค่สวดมนต์แผ่เมตตาให้เขาเหล่านั้น เป็นไปตามเกณฑ์ชะตาณตอนนี้นะคะ แต่ว่าก็ ไม่ต้องทุกข์อะไรเดี๋ยวเขาก็กลับมาเองมันเป็นแค่ช่วงจังหวะหนึ่งที่ความน่าเชื่อถือความเชื่อมั่นในตัวคุณกับคนรอบข้างอาจจะ drop หรือลดลงไปบ้างนะคะนะอันนี้สิ่งที่จะเกิดคุณก็ไม่ต้องกังวลอันนี้อาจารย์บอกล่วงหน้าไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ ส่วนอันนี้ เศียรที่32เป็นเศียรของปู่จัตุทิพยเนตรชื่อปู่ยาวแล้วเรียกยากนิดนึงนะคะแต่ถ้าคนทั่วไป พูดยากๆก็เรียกปู่ตาทิพย์ก็ได้เพราะว่าปู่มีตาที่3นะ สามารถมองเห็นทั้ง3โลกนี้แหละอันนี้เป็นความสามารถพิเศษของปู่นะคะที่จะสามารถมองได้ทะลุทะลวงมีหูทิพย์ตาทิพย์เนาะ อันนี้เป็นเศียรของพระรามนะเศียรของพระรามก็รู้อยู่แล้วเนาะในรามเกียรติ์นะพระรามก็เป็น สวามีของพระนางสีดาเนาะทั้งสองคนอวตารมาจากองค์พระนารายณ์กับพระแม่ลักษมีมาตานะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย พระรามก็ต้องกลับคืนเนาะไปผนวกกับ พระนารายณ์อยู่ดีนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น พระฤาษีกไลโกฏกับปู่ปัญจสิงขรนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ เรื่องการงานนะคะของชาวลัคนาราศีธนู งานของชาวลัคนาราศีธนูจะมีความโดดเด่นเหนือเพื่อนร่วมงานนะคะ จะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณแบบเจิดจรัสหรือว่าโดดเด่น ทั้งในบุคลิกในความคิดในไอเดียต่างๆนานานะทำให้งานของคุณมีความโดดเด่นเหนือกว่าคนอื่นเหนือกว่าเพื่อนร่วมงาน ที่จะ present ในงานระดับเดียวกันหรือถ้าคุณเป็นนักศึกษาคุณจะต้อง present งานหรืออะไรต่างๆนานานี่นะคะจะมีความโดดเด่นแล้วดูมีพลังมี power อะไรบางอย่างไม่รู้อะที่ทำให้คุณสะดุดตาคนอื่นถ้าเกิดว่าคุณไป present งานไปเสนองานต่างบริษัทหรือไปเสนอขายเขาอย่างนี้นะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้งาน ชิ้นนั้นเลยมีเกณฑ์ค่อนข้างสูงเลยนะคะนะคุณจะได้พลังอะไรบางอย่างนี่แหละภายในเดือนนี้ทำให้งานคุณโดดเด่นและดีขึ้นนะคะส่วนคนที่ ตกงานนะอยากจะได้งานรอคอยงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานแต่อาจจะเป็นงานที่ยังไม่สมความปรารถนามากเท่าไหร่นะแต่ก็ถือว่าคุณได้ถ้าได้ก็ทำไปก่อนนะคะในระยะนี้เนาะเพราะว่ามันมีโควิดมันไม่สามารถเลือกอะไรได้เลย ในช่วงจังหวะนี้นะคะถ้าได้ถือว่าเป็นการดีนะ งานคุณจะไปได้เรื่อยๆนะคะมีอุปสรรคเล็กน้อยแต่ความโดดเด่นแบบที่อาจารย์บอกจะมีเกิดขึ้นแล้วคุณก็จะมีไอเดียแปลกๆอย่างชาวธนูคนไหนที่อยากทำธุรกิจส่วนตัวนะมีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสรวย สูงมาก สูงมากนะจากไพ่เซตนี้นะคะจากไพ่5ใบเนี้ยมีโอกาสสูงนะแล้วก็ดวงอ่ะเริ่มเปิดมีโอกาสที่จะ ขึ้นไปในสูงสุดของเกณฑ์ชะตาในช่วงชีวิตหนึ่งด้วยซ้ำนะคะแต่โอเคอาจจะเป็นจังหวะมันอาจจะไม่ได้ขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้หรอกอาจจะกระตึกกระตึกขึ้นมาหน่อยนึงแต่นะหลังจากนั้นนะประมาณปี65-66เนี่ยคือเริ่มดีนะคะมีอุปสรรคอะไรบ้างมันทุกคนต้องมีอุปสรรคอยู่แล้วล่ะในตามพื้นดวงอ่ะนะแต่ดูโดยรวมๆแล้วคือดีในส่วนของเรื่องการเงิน ก็จะมีเข้ามานะให้เราเรื่อยๆมีหมุนเวียนให้เราได้ใช้ได้สอยมีแค่สภาพคล่อง เล็กๆน้อยๆนะที่มันจะฝืดขาดมือนิดเดียวนะคะในช่วงหลังกลางเดือนเป็นต้นไปคุณจะต้องระวังนะคะบางทีอาจจะมีเงินช็อตบ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้หนักหนาสาหัสนะมีคนเมตตาช่วยมีผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายช่วยนะคะมีผู้ใหญ่ใจดีช่วยนะไม่ต้องกลัวนะคือไม่ได้ช็อตถึงกับรูดมาเลยไม่มีอ่ะไม่ใช่นะคะแล้วก็คุณได้คนสนับสนุนนะส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายหมดเลยเสียในนี้คือขึ้นผู้ชายหมดเลยถ้าเดือดเนื้อร้อนใจอะไรไม่ต้องไปหาผู้หญิงนะถ้าหาผู้หญิงก็ไม่สำเร็จยกเว้น คนที่รักเราจริงๆอาจจะเป็นคุณแม่เป็นพี่หรืออะไรเงี้ยอาจจะสำเร็จแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่ช่วยอุปถัมภ์จะเป็นผู้ชาย นะคะ สำหรับคุณผู้ชายนะที่เป็นชาวธนูให้ระวัง ผู้หญิงไว้นิดนึงก็ดีนะคะ ในช่วงจังหวะเดือนนี้ผู้หญิงอะนะอาจจะนำความเดือดร้อนมาให้เรา เดือดเนื้อร้อนใจทุกข์เครียดมีปัญหาต่างๆนานาเนี่ยผู้หญิงจะนำความมาให้เพราะฉะนั้นก็อยู่ห่างๆหน่อยนะถ้ามีแฟนช่วงระยะนี้ก็ไม่ต้องพูดกันเยอะ นะ แบบว่าถ้าอยู่กันคนละบ้านก็คุยกันครั้งสองครั้งพอจากที่เคยคุยกันสัก10 ครั้งอย่างเงี้ยก็เบาๆหน่อยคุยกันเหลือสักครึ่งหนึ่งอะไรเพราะว่ามันจะมีเหตุอะมีเหตุให้พูดกันไปพูดกันมาแล้วมันผิดหูอะนะแล้วเดี๋ยวมันจะทะเลาะกันเองนะมันจะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาสืบเนื่องมาจากผู้หญิงเพราะฉะนั้นเรื่องความรักช่วงนี้ขอให้ธนูเบาๆหน่อยนะเพราะว่าเรื่องงานธนูอะเด่นมากนะเงินก็ดีค่อนข้างดีงานก็เด่นมากเพราะอาจารย์เคยบอกว่าถ้างานดีเงินมันก็ดีตามนะคะแล้วเรื่องนี้คืองานเด่นเด่นสุดๆเพราะฉะนั้นเงินมันต้องมาเยอะอยู่แล้วนะคะแต่ให้ปล่อยวางเรื่องผู้หญิงนะให้วางเรื่องผู้หญิงไปก่อนเพราะเรื่องผู้หญิงจะสร้างปัญหาให้หนักหนักหน่วงเลยนะจะบอกให้แล้วมันทุกข์ใจมันจะพามาถึงงานออกมาไม่ดีด้วยนะคะไพ่เศียรเนี่ยเขาถึงขึ้นมาเป็นไพ่สรุปนี่ไง นะดวงกำลังดีปล่อยวางเรื่องผู้หญิงซะเรื่องเพศตรงข้ามซะนะคะส่วนคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยบางทีก็ต้องปล่อยวางเรื่องผู้ชายแต่ว่าอันนี้จันเน้นนะไพ่นี้คือเน้นในเรื่องความรักคือให้ผู้ชายปล่อยวาง นะอย่าตามใครที่เลิกกันแล้วก็อย่าตาม ผู้ชายที่เลิกกับผู้หญิงแล้วอย่าไปตามราวีอย่าไปตามจิกอย่าไปเครียดแค้นอย่าไปอะไรพยายามอโหสิกรรมไปซะเพราะว่าจุดนั้นมันจะเป็นการถ่วงในการที่แบบว่าดวงเราจะขึ้นแล้วไงนะมันจะไปติดบ่วงกรรมอันนั้นอยู่ไม่ได้งานเราก็ดีนะคะเดี๋ยวมันจะเสีย รูปการซะนะแล้วให้มันพยายามถือศีลเพราะไพ่นี่บอกแล้วไงคุณต้องถือศีลดวงกำลังดีอย่าปล่อยให้เรื่องความรักมันมา ปิดบังปิดกั้นดวงของเรามาฉุดรั้งดวงเรานะคนที่มีครอบครัวมีอะไรแล้วเนี่ยยังอยู่ได้ปกตินะประคับประคองกันได้ปกติระวังแค่เรื่องนั้นนะเรื่องแบบว่าจุกจิกทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆแค่นั้นแหละแล้วชาวลัคนาราศีกันนะมีเกณฑ์ที่จะ สัมผัสสิ่งเหนือธรรมชาตินะอย่างบางคน มีตาที่สาม คือหมายถึงว่ามีบุญเก่าของตัวเองพกมาค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยก็ให้ระวังนะให้ระวังเรื่องสิ่งวิเศษพวกนี้อย่าใช้ไปในทางที่ผิด สองคนที่อยากมีตาที่สามไปเรียนมาเนี่ยอาจารย์เจอเยอะมากนะคะเดี๋ยวนี้เขามีคอร์สแบบว่าเปิดตาที่สามไปเรียนมาเปิดจักษุซึ่งมันไม่ใช่สิ่งถูกต้องคนเราถ้าเกิดว่าจะมีตาที่สามตาจะเปิดเองด้วยการปฏิบัติ แล้วครูบาอาจารย์จะสอนเองเหมือนพุทธองค์เคยกล่าวไว้ไงนะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนตนจะรู้ได้ก็ด้วยการฝึกฝนของตัวเองไม่ใช่ให้ต้องมาแบบว่าเข้าคอร์สเรียนเพื่อเปิดตาที่สามเพื่ออะไรมานั่งเอากระดาษเขียนตัวเลขมาทายกันมาอะไรซึ่งพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะคะอาจารย์อยากจะบอกไว้นะ แล้วทีนี้พอเปิดมาปุ๊บควบคุมไม่ได้การที่จะควบคุมสิ่งวิเศษพวกนี้ได้ทั้งหมดคือการนั่งสมาธิกรรมฐานเท่านั้นนะคะไม่ใช่แบบว่าเอากระดาษมานั่งเขียนแล้วเราจะไปสามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างบางคนเห็นแล้วควบคุมตัวเองไม่ได้ธาตุไฟมันแตกนะ จิตแตกธาตุไฟแตกนะคะเพราะว่าเราเรียนที่จะเปิดแต่เราไม่รู้ว่าเราจะใช้มันอย่างถูกวิธียังไงเราไม่รู้ว่าเราจะแบบว่าจำกัดวงเขาได้แค่ไหนนะคะคนส่วนใหญ่ที่ไปเรียนลักษณะแบบนี้นะให้ระวังให้ดีนะคะถ้าสมมติว่า สมาธิคุณยังไม่แน่นกรรมฐานคุณยังไม่แน่นนะแล้วคุณไปเรียนพวกนี้นะมันมีสิทธิ์ที่ณวันใดวันหนึ่ง ธาตุไฟแตกอาจจะเห็นนู่นเห็นนี่แล้วก็เป็นแบบเพี้ยนๆไปอะไรอย่างนี้มีนะคะมีนะอันนี้คืออาจารย์เห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วเพราะว่าเราอยู่กับพระมาเรารู้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้า คนที่กำลังเรียนกำลังแบบอยากมี อภินิหารเหนือมนุษย์แบบนี้นะคะคุณควรที่จะนั่งสมาธิ ให้มากๆให้หนักให้จิตละเอียดละเอียดที่สุดนะคะเหมือนพระเกจิ ทุกๆองค์ที่ทุกๆองค์ที่ท่าน เป็นนั่นแหละอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นั่นแหละนะคะพยายามทำให้ได้แบบนั้นถ้าไม่ได้อย่าไปเรียนเด็ดขาดมันเป็นผลเสียมหาศาลในภายภาคหน้า นะคะ ส่วนใครที่มีของพิเศษแบบนี้อยู่กับตัวแล้วหมั่นฝึกฝนใช้นั่งสมาธิใช้มาควบคุมนะเพราะว่าถ้าตาที่3เปิดเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะปวดหน้าผากมากเลยนะคะมันจะปวดมันจะเหมือนเครื่องจักรอะไรอื้ออึงเปิดตรงหน้าผากเราเลยแล้วมันจะปวดมากนะคะถ้าไม่มีกรรมฐานก็จะเป็นอย่างนั้นไม่หยุดเลยนะแต่ถ้ามีแล้วควบคุมได้ไม่เป็นอะไรนะคะ ตรงนี้อยากจะบอก เขาเรียกว่าแชร์ให้ฟังก็แล้วกันนะคะซึ่งบางอย่างอาจารย์ไม่สามารถพูดในคลิปนี้ได้ทั้งหมดเนาะ แต่ถ้าบางทีคนที่มาเจอตัวอาจารย์แล้วก็มาเปิดไพ่กันอะไรเงี้ยนะ บางคนก็ถามนะก็จะบอกให้นะก็ไม่ได้กักอะไรนะคะนะ แล้วก็คุณจะเจอสิ่งเหนือธรรมชาติเพราะฉะนั้นถ้าเห็นได้ยินเสียงได้กลิ่นแผ่เมตตาอย่างเดียวนะคะแผ่เมตตาอย่างเดียวไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไป เอาจิตอะไรไปผูกกับเขามากนะคะให้แผ่เมตตาอย่างเดียวนะวิธีการที่แก้แล้วก็อย่าพยายามเอาจิตไปผูกกับเขาเพราะว่าเราจะอยู่ไม่เป็นสุขเพราะว่าจิตเราไม่แข็งนะจิตมันจะไปจับที่เขาแล้วเดี๋ยวมันจะ ไม่ดีอ่ะนะถ้าเจอผีเจออะไรแล้วจิตไปจับที่เขามากๆเนี่ยมันจะสื่อมาถึงเรานะบางทีเขาถึงบอกว่าผีเข้าผีสิงผีนู่นผีนี่ผีนั่นแล้วเดี๋ยวไปเอาออกไปแก้อะไรกันยากยากเย็นมากมาย นะคะพยายามซ้ายเห็นก็ปล่อยวางนะปล่อยวางเอาจิตวางลงแล้วก็แผ่เมตตา แล้วก็อย่างบางคนนะคะอยู่ในบ้านเนี่ยอาจจะเห็นแวบๆมีคนเดินในบ้านเห็นหลังไวๆเดินขึ้นกระไดเด็กวิ่งขึ้นกระไดลงกระไดพวกนี้นะคะก็อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชาอยู่หรือว่าอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางในบ้านนะคะก็ให้สวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตาเอาบุญกุศลนั้นให้เทวดาทั้งหลายนั้นนะคะที่คุณเห็นนะถ้าอยู่ในบ้านเราเนี่ยยังโอเคนะก็ยังอุปมาอุปไมยได้ว่าเป็นเจ้าที่เป็นเทวดานะคะก็เป็นการดีก็ให้คุณทำแบบที่อาจารย์บอกแล้วก็ขอพรคุณก็มีโอกาสที่จะได้โชคได้รางวัลเหมือนกันนะหรือว่าท่านอาจจะดลบันดาลให้งานคุณโอเคขึ้นนะคะในส่วนของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยอาจารย์มองว่าเรายังมีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่นะยังไปได้อยู่นะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรหนักหน่วงแค่เป็นออดๆแอดๆนั่นก็เป็นไปตามวาระนะไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจนะคะเป็นนิดเดียวเดี๋ยวก็หายเนาะสิ่งที่ระวังที่น่ากลัวที่สุดก็คือเรื่องโควิดนะคะให้ทุกคนระวัง นะให้ชาวลัคนาราศีธนูระวังนะอาจารย์บอกทุกคลิปเลยเรื่องโควิดนี่คือห่วงทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วก็เรื่องการเดินทางอุบัติเหตุ อันนี้ยังปลอดภัยอยู่ไม่ได้เป็นอะไรหนักหนานะแต่ให้ระวังมือ นะเวลาจับอาจจะแบบระวังนิ้วล็อกข้อมือล็อกปวดนิ้วปวดมือเป็นเกาอะไรพวกนี้คือระวังนิดนึงแค่นั้นแหละบางทีบอกว่าบางคนถือของเกร็งมากแล้วจนมือเจ็บมือพองอะไรอย่างนี้นะคะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากมายนะ ยังไปได้อยู่นะคะ วิธีแก้ในส่วนใหญ่อาจารย์ก็จะบอกในคลิปหมดแล้วเนาะส่วนวิธีที่อาจารย์สอนทุกคลิปก็คือสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิให้ได้ให้เป็น นะแล้วก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็จะมีโชคต่างๆเข้ามาเพราะว่าธนูดวงดีอยู่แล้วเรื่องงานเรื่องเงินยกเว้นเรื่องปัญหาที่อาจารย์บอกไปแค่นั้นเองนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็อาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะเรื่องตัวเทสโควิดนะคะน้ำลายเนาะอันนี้ใช้ เทสน้ำลายนะคะไม่ใช่สวอปจมูกนะก็มีคนฝากให้อาจารย์ประชาสัมพันธ์ให้ก็เลยมาบอกต่ออันนี้อาจารย์ก็ใช้อยู่นะตรวจทุก7วันนะคะก็ให้พวกน้องๆให้คนที่บ้านให้อะไรตรวจไปหมดแล้วนะใช้ดีเหมือนกันค่ะแล้วก็ไม่เจ็บจมูกด้วย อันนี้ถ้าใครสนใจนะอยากจะทำบุญแบบ ซื้อไปเพื่อบริจาคให้โรงเรียนให้ คนป่วยให้ที่วัดให้อะไรนะคะก็สามารถติดต่อมาได้นะคะอาจารย์ก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรในตรงนี้นะคะแต่ว่าเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีก็ขยายข่าวให้ทุกคนทราบว่ามันโอเคแล้วราคามันก็ไม่ได้แพงนะอาจารย์ก็ยังซื้อใช้ได้ทุก7วัน7วัน นะถ้าอยากสนใจอยากได้หรือว่าอยากซื้อไปฝากใครๆคนอื่นอย่างเงี้ยก็ติดต่อน้องแอดมินมานะคะลองประสานกับเขาดูนะเพราะว่าอาจารย์ก็ไม่มีเบอร์คนที่ขายหรืออะไรอย่างนี้นะคะต้องถามน้องแอดมินนะลองสอบถามกันดูนะคะถ้าอยากได้ เนาะ จ้ะก็ ดูคลิปของอาจารย์แล้วก็ยังไงรบกวนแชร์ให้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะเพราะว่าแชร์ไปเผื่อคนที่เขามีปัญหานะคะเขานำไปแก้ไขอ่ะอาจารย์ก็ได้บุญนะคะแล้วก็ ท่านผู้ชมที่ชมคลิปของอาจารย์อ่ะ ก็จะได้บุญกันไปด้วยนะตกทอดกันไปสืบสายกันไปนะคะเผื่อชาติหน้าฉันใดเราเกิดมาเราจะได้มาร่วมบุญกันอีกนะคะแล้วคนไหนที่สนใจ จะเข้ามาปรึกษาดวงนะคะก็ติดต่อน้องแอดมินได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในเดือนธันวาคมค่ะว่าชาวธนูจะเฟื่องฟูเรื่องกิจการงานเงินแบบนี้อีกหรือไม่นะคะขอบคุณค่ะ